สวัสดีค่ะเด็กๆไลฟ์นี้เจอกับคุณครูอุและคุณครูเก๋เช่นเคยนะคะ ไลฟ์นี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมมาฝากเช่นเคยนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่าเป็นวิชาพัฒนาภาษาไทยนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าสิบค่ะ ลากเส้นตามรอยประ ให้เด็กๆลากเป็นเส้นเฉลียงนะคะ ลากบนขวานะคะ ไป ล่างซ้ายนะคะบนขวาลงมาด้านล่างซ้ายนะคะ อ่า เช่น ลากตามลูกศรที่เขาชี้บอกนะคะ ให้ลากจากด้านบน เฉลียงมา ด้านล่างนะคะ ลากสวยๆลากทุกบรรทัดเลยค่ะลากเสร็จแล้วก็ระบายสี ให้สวยงามนะคะอย่าให้ออกนอกกรอบค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หน้านี้ ก็เช่นเคยนะคะ ลากเส้นตามรอยปะ ให้เป็นเส้นเฉลียงนะคะ จาก บนขวาไปล่าง ซ้ายนะคะลากทุกเส้นนะคะลากเสร็จแล้วก็ระบายสีเช่นเคยนะคะระบายสีสวยๆอย่าให้ออกนอกกรอบนะคะ หน้าต่อมาค่ะ อ่าลากเส้นตามรอยประเช่นเคยค่ะแต่ ให้ลาก จาก ด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ อ่าให้เป็นเส้นเฉลียงนะคะ ลากจากด้านล่าง ลากจากด้านล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบน เป็นเส้นเฉลียงนะคะ เด็กๆลากทุกเส้นเลยค่ะลากสวยๆลากเสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะ ตามใจชอบ ระบายสีสวยๆอย่าให้ออกนอกกรอบนะคะ ระบายเสร็จแล้ว ส่งภาพ ให้คุณครูดูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะได้ติชมให้คะแนนเด็กๆค่ะ สำหรับไลฟ์นี้พอแค่นี้ก่อนค่ะไลฟ์หน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ